สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ จินตนา Channel คือเก่าเหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชม ค่ะมื้อนี้ค่ะ จินตนาจะลงแนวทาง อ่าเป็นแนวทางรัฐบาลไทยของลุงส่งค่ะ ของลุงส่งรัฐบาลไทยที่เคยแตกสามตัวนะคะ บ่อยครั้งมากค่ะ คุณผู้ชมในช่วงกลางปีนะคะ ช่วงหลังครึ่งหลังครึ่งหลังของของของปีค่ะ คุณผู้ชมครึ่งหลังของกลางปีอ่าตั้งแต่เดือนพฤษภามิถุนามาเนาะค่ะคุณผู้ชมช่วงนั้นปังมากค่ะลุงส่งทั้งลาวทั้งไทยเนาะค่ะ อ่าพอพอออกพรรษามานี่ล่ะค่ะคุณผู้ชมเดือนตุลา เดือนตุลามาตั้งแต่ออกพรรษาเนาะค่ะลุงส่งมีเข้ามีหลุดค่ะคุณผู้ชมนะคะเท่าที่จินตนาตามนะคะบ่รู้ว่าคุณผู้ชมตามของลุงส่งแล้ว เห็นแนวทางของลุงส่งเป็นคือจินตนาว่าบ่ค่ะคุณผู้ชมอ่าจากที่เพิ่นเคยปังๆเนาะค่ะเนาะมีช่วงเข้าและหลุดค่ะคุณผู้ชม เป็นแนวทางค่ะคุณผู้ชม แนวทางลาวพัฒนาแล้วก็รัฐบาลไทยค่ะ ที่แนวทางเพิ่นเคยปังแล้วก็มีหลุดค่ะคุณผู้ชมนะคะ มีสองแนวทางนี้นะคะ ที่เอามาลงทางช่องจินตนา Channel กะคือกันค่ะคุณผู้ชมนะคะ ที่ลุงส่งให้มา เป็นแนวทางการคำนวณค่ะกะมีเขามีหลุดเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะกะบ่รู้ว่างวดนี้ค่ะ งวดวันที่ สิบหก ธันวาคมนี้นะงวดนี้สิปังกะบ่อ่าสิปังหรือบ่ปังกะบ่รู้ค่ะคุณผู้ชมรู้แต่ว่าลุงส่งให้มาแล้วค่ะ รัฐบาลไทยแล้วกะอ่าตัววิ่งเพิ่นค่ะ ไปตรงกันกับหลายเซียนนะคะ คุณผู้ชม ไปตรงกันกับหลายเซียนหลายอาจารย์ที่ให้มาอยู่เนาะค่ะเนาะไม่รู้ว่างวดนี้บ่แม่นสิพากันปังใส่ปีใหม่ก่อนปีใหม่ซะบ่ค่ะคุณผู้ชม รัฐบาลไทยเนาะอู้ถ้าเข้าเบิดทุกเซียนนี่ม่วนคักเลยค่ะ เพราะว่าให้มาคล้ายๆกันเลยงวดนี้ปานนัดกันไว้เนาะ <laughs> ปานนัดกันไว้สิบอกว่าเป็นเลขดังเลยก็ว่าได้ค่ะ คุณผู้ชมมาสองด้วยกันเนี่ยสิสองหยังแค่นั้นล่ะค่ะ คุณผู้ชมจะบนหรือจะล่างแค่นั้นล่ะค่ะบ่ฮู้ว่าสิอันใดไผสิไปสิอยู่ไผสิปังไผสิแตกเนาะค่ะคุณผู้ชม จินตนาก็ได้เอามาลงให้คุณผู้ชมดู เป็นแนวทางนะคะ เป็นแนวทางรัฐบาลไทยค่ะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดค่ะ คุณผู้ชมอ่ะบ่เห็นเจ้าของนะคะ คุณผู้ชมคันถอดแว่น ถ้าใส่กะอ่ามันไฟนะคะ ไฟมันอยู่ตรงหัวเรามันเป็นเงาค่ะ คุณผู้ชม มองไม่เห็นตาตัวเองเลยค่ะ อ่ารู้สึกเพลียๆเมื่อยๆค่ะคุณผู้ชม ยิ่งเงินเล่าวกะบ่มาให้ได้ซื่นบานหลายมื้อเนาะค่ะคุณผู้ชม <laughs> นะตั้งแต่วันศุกร์มาฮอดเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารเนี่ยมื้อนี้ก็วันอังคารแล้วก็สี่วันแล้วค่ะรออีกมื้ออื่นจั่งค่อยสิได้ปังเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะมันรู้สึกเหงาหงอยเหลือเกินค่ะอ่ารัฐบาลไทยก็ทิ้งช่วงถ้าหลังวันที่หนึ่งมาแล้วเนาะค่ะแต่ถ้าถึงวันที่สิบหกเนี่ยมันยังช้าอยู่ค่ะคุณผู้ชมแต่ถ้าวันที่สิบหกไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเวลาเร็วเร็วค่ะจินตนาเฮ็ดหยังก็บ่ทันค่ะหายใจนำก็บ่ทันค่ะคุณผู้ชมค่ะอันเขียนแนวทางก็บ่เป็นอันตะเขียนค่ะเพราะว่า <laughs> มันเมื่อยแหมค่ะเพราะว่าย้านบ่ทันแหมค่ะเพราะว่าคือจั่งเวลามันพาไปเร็วนี่แหมค่ะแต่มันก็เดินส่ำเก่านั่นล่ะแต่มีความรู้สึกค่ะว่ามันคือไปเร็วแท้มันคือพาเราอันฟ้าวฟั่งนะคะรัฐบาลไทยมาบ่ทันได้พอใดเทื่อเอาลาวมาอีกแล้วเอาลาวบ่ทันได้พอมื้อเทื่อได้หยุดแต่เสาร์อาทิตย์ค่ะคุณผู้ชมบ่มีเวลาได้เฮ็ดหยังเลยค่ะบ้านเรือนปล่อยมันรกเลยเอาเพราะว่ามางมนำแนวทางเนาะค่ะเนาะขอให้มาแหน่เด้อค่ะงมนำคักปานนี้เนาะเอาแนวทางมาฝากคุณผู้ชมค่ะอยากให้มันอยากให้ปังค่ะคุณผู้ชมอยากให้คุณผู้ชมได้ม่วนกันเนาะค่ะก่อนปีใหม่นี่เห็นแนวทางเพิ่นเป็นแบบนี้เริ่มม่วนแล้วค่ะตั้งแต่วันที่สองเนาะค่ะวันที่สองนี่ปู่ศูนย์เจ็ดให้มาก่อนหมู่ค่ะอ่าให้มาเจ็ดสองว่าสั่นค่ะคุณผู้ชมจินตนาลงไปแล้วเด้อค่ะคุณผู้ชมอ่าคลิปแรกเลยค่ะคลิปแรกของงวดนี้นะคะงวดวันที่สิบหกเนี่ยค่ะหลังรัฐบาลไทยออกวันที่หนึ่งแล้วก็วันที่สองที่สามมาจินตนาลงเลยค่ะแล้วก็อ่าของเซียนอ่าพ่อเซียนเพลงค่ะคุณผู้ชมกะไหมาคือกันของหนุ่มผู้พันกะไหมาเอาคล้ายๆกันเบิดเลยค่ะคุณผู้ชมของอาจารย์ต้อยด้วยค่ะป้าดจนจินตนาว่าเอานัดกันไว้บ่ค่ะคันว่าสั่นค่ะคุณผู้ชม <laughs> เอาค่ะไปเบิ่งแนวทางค่ะคุณผู้ชมว่าจะหมานจะปังบ่ค่ะ
ค่ะ ของลุงส่งค่ะ คุณผู้ชมเป็นรัฐบาลไทยวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ ลุงส่งให้วิ่งบน สอง วิ่งล่าง เก้า ค่ะ <coughs> บน สอง ล่าง เก้า เป็นตัววิ่งค่ะ คุณผู้ชมจะลูดจะอะไรก็ได้เด้อค่ะ คุณผู้ชมหรือว่ามีตัวจับใส่ก็จับใส่เอาค่ะ แนวทางรัฐบาลไทยที่ลุงส่งให้มาค่ะ อ่า แยกบนแยกล่างให้ค่ะ คุณผู้ชม อ่า ตัวเด่นค่ะ เด่นบนก็มี สอง สี่ หก สอง เก้า สอง ค่ะ แล้วก็สามตัวก็มี เก้า สอง สี่ สอง เก้า ห้า เจ็ด หก สอง ค่ะ มักบอค่ะ คุณผู้ชม ชอบกระจัดขัดก็ผ่านค่ะ คุณผู้ชม เป็นแนวทางรัฐบาลไทยแยกบนแยกล่างให้เนาะค่ะ ปกติมันจะให้มาร่วมแบบคือฟังนี่ค่ะ คุณผู้ชม คืองวดที่ผ่านมาค่ะ แล้วก็แยกล่างค่ะคุณผู้ชมล่างนี้นะคะให้ เก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าแปด ค่ะ แล้วก็เบอร์โทรของลุงทรงเด้อค่ะคุณผู้ชมสำหรับผู้ใดมานผู้ใดปังหรือว่าอยากพูดคุยเว้าจากับลุงทรงก็โทรไปได้ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ add ไลน์เพิ่นก็เบอร์นี้นะคะ add ไลน์ของลุงส่งค่ะ ว่าอยากถามแนวทางเพิ่นว่าจินตนาเว้าบ่ชัดเจนหรือจังใดจังซี่นะคะก็ ให้คุณผู้ชมนะคะ โทรเอาก็ได้ค่ะ คุณผู้ชมโทรไปคุยกับลุงทรงก็ได้เนาะว่าจินตนาเว้าบ่ชัดหรือว่าจังใดเน้นตัวใดจังซี่นะคะ คุณผู้ชม ตัวเน้นของเพิ่นนะคะเก้าสองเอ้ยสองสี่หกสองเก้าสองอ่ะ มันมีแค่สามคู่ค่ะ คุณผู้ชม นะคะ ถามว่าบนล่างไหมไปบนค่ะ คุณผู้ชมสองไปบนนะคะ แล้วก็ กลับน้ำค่ะ มีแค่ตัวกลับนะคะ เพราะว่าล่างเพิ่นก็แยกแยกมาให้แล้วนะคะ อันนี้เป็นของวันที่สิบหกเด้อค่ะ คุณผู้ชมขอให้หมานให้ปัง ขอขอบพระคุณมากค่ะ ลุงส่งที่ มีน้ำจิตน้ำใจแบ่งปันแนวทางให้กับคุณผู้ชมทางช่องจินตนา Channel ค่ะ แล้วก็งวดที่ผ่านมาค่ะ ลุงส่งให้วิ่งสี่กับหนึ่งเข่าแต่ตัววิ่งค่ะ คุณผู้ชม เพราะว่าผลออก หกหนึ่งล่างค่ะสองรางวัลเลขท้ายสองตัวออกหกหนึ่งนะคะกะเข้าไปหนึ่งค่ะ คุณผู้ชมล่างหนึ่งเนาะ อ่าส่วนสี่ค่ะก็คือไปบนค่ะ คุณผู้ชมแปดสี่สาม ติดสี่อยู่ค่ะเนาะ ค่ะ แสดงว่า ปกติแล้วเพิ่นก็ต้องให้มีเป็นบนเป็นล่าง แต่ว่าเพิ่นบ่บ่บอกมาว่าเป็นบนเป็นล่างเนาะค่ะ แต่ว่างวดนี้เพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าสองบนเก้าล่าง เพราะว่าอันเห็นอันนี้เข้าทั้งบนทั้งล่างค่ะ คุณผู้ชม เข้าทั้งบนและล่างนี่ก็คือสี่กับหนึ่งเนี่ยค่ะที่ผ่านมาเนาะ ค่ะขอขอบคุณคุณผู้ชมมากๆนะคะ ที่เข้ามาดูแนวทางค่ะ อ่าขอให้หมานให้ปังสุขคนเด้อค่ะ คุณผู้ชมให้เป็นเศรษฐีคนใหม่ก่อนปีใหม่นี้นะคะงวดวันที่ สิบหก ธันวาคมนี้ค่ะ ขอขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็ให้กำลังใจกับจินตนาน้ำแน่ค่ะ คุณผู้ชมเพราะว่าช่องไม่ดังจะดังหรือไม่ดังก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมช่วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ขอให้โชคดีทุกคนสุขภาพดีแข็งแรงหมดหนี้หมดสินไวๆเด้อค่ะ คุณผู้ชมได้ยิ้มได้หัวกันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ